พี่มาร์คไหวไหมคร
ตายัตายครับได้ได้
บ อุ้ย
ทำไมในเกมบั๊กอีกวะ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนั่งอันตีเจอผมพันเจ็ดได้ไงเนี่ยครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีทุกคนเลยครับ
เข้าใจระบบเกมอะครับ
เอ
ต้องให้ผม่มาเจอคนเทพเทพเก้าคนนี้มันมันเกินไปไหม
อขวา อ่าอะไรนะ
เกิน
มันเดินสามนะ
พี่มาร์คผมรอพี่อ่าสอนเล่นเอลสูหน่อยนะครับรอไปนานแล้วครับ
ได้ครับได้ครับ <laughs> เอลสูแต่เอลสูกลางใช่ไหม
อ่า
เอลสู เอลสูเลนมังกรนะครับ
ไอเอลสูเลนมังกรเฉยผมไปเลนมังกรแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ผมอยากเห็นพี่มาร์คแบบเลนมังกรเลย
จะพยายามครับจะพยายาม
มันจบบนนะ
เขาตัวเล็กเขาตัวเล็กเราเขาตัวเล็กเราไปอยู่ครับไปอยู่
ปิดล่างได้ปะ
วันเดอร์แดดไปแล้วนะวันเดอร์แดดเลยอีกทีเดียว
มาดิครับ ตาย
พี่หมีโหดเกิน
เดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
สี่เลยครับ
เครดิตเครดิตเดียวมาร์กับไฮยาเตะชัด
โอ้
มันจบบนนะเพื่อนระวัง จบแล้วนะมันตามจบแล้ว
โอเคครับผมกำลังวิ่งไปครับ
น่าจะฝั่งบนนะ
อ่ามันรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงเนี้ยมันไปดักมังกรใหญ่แล้วครับพี่ชาย
ครับผมครับผม
ๆเอ้ยโรเลออนอยู่บนครับถ้ากันล่างสามตัว
ขวาวันเดอร์
ใช่ครับใช่
สาม
เดี๋ยวผมเคลียร์กลางก่อนผมจะสี่แล้วถ้าผมเคลียร์กลางแบบนี้
เอาไหมครับ โอเคครับพี่มาร์ครับเวทเต็มเลยครับ
มันเปิดมังกรนะห้าพันแล้วห้าพันแล้ว
ตีมามังกรเลือดสี่พันกว่าครับผมไม่มีพันนิดครับพันนิด cooldown สิบวิ
ดงดงโลนะดงโลนะ
วันเดอร์โลครับวันเดอร์เกือบแตกครับ
ดวงตายครับดวงตาย
สวยครับพี่มาร์คครับสวยครับ
เอ่อวันเดอร์โลนะ
มันยกผมครับมันยกผมครับ
วันเดอร์ก่อนได้ปะ
ผมจะแตกครับพี่มาร์คครับ พี่มาร์คปีนหน่อยครับ
ดงโดด
ผมไม่มีไม่มีนี่แหละครับเขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับครับ
เนี่ยมันไม่มีแดดครับมันไม่มีแดด
มานะ
โห
มันเยือนครับแต่ผมเกือบแตกแล้วครับพี่มาร์คครับเอาครับพี่มาร์ค
แบบนึงใจเย็นครับผมไม่มีมานาเล่น
พี่มาร์คเอาไว้ครับเลยเหรอ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ ไม่เป็นไรครับพี่ครับ
แล้วมันจะตายหมดเลยนะ
พี่พี่พี่ถอยมาเอามานาบ้านผมก็ได้นะครับพี่มาครับ
โอ้ย อันนี้ ล่างคาเฟ่
สวยครับสวยสวย
เข้าได้สองรอบครับ
คือถ้าเมื่อกี้มีบาดาผมช่วยได้อยู่
เอามานาผมได้ไหมครับ
เอาบูเหรอครับ
มาเอามานาผมได้นะครับ
โอเคโอเคโอเคไปอยู่ครับไปอยู่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับมาครับเอาเลยครับ เลยครับ
<laughs>
เอาเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับผม
โรเลออนขึ้นบนนะครับบนสามบนสามบนสาม
ครับ
ล่างคาเฟ่
โบระวังนะครับ
วันเดอร์ติดแล้วนะ คลิปล่างหมดอ่ะ
เฮ้ยมันดึงไป
ว่ะ บนเรา
วางดวงครับ
ซ้ายอ่ะ โดนโดนแล้วนะ
ดวงโดนแล้วครับพี่ไมค์ครับพี่มาร์คสวยค่ะ
อ่า ไอ้ฟอร์เรนเห็นว่าเห็นฟอร์เรนไหมอยู่นี่
ผมไปผมไปล่างอยู่ผมไปช่วยล่างอยู่
เดี๋ยวผมเคลียร์ล้างนะผมเคลียร์ล้างนะ
นี่ฟอร์เรนนี่
เฮ้ยผมโดดเขาเลยผมโดดเขาเลยวันเดอร์แอปมาเนี่ย
เดเดอร์ไอ้วันเดอร์ไม่มีอันตินะครับ
อันติครับ
เออ
รอยอันตินะ
ใครเอาใครเอาคารีได้ไหมครับคารีจะแตกละครับ
รับอยู่มารับอยู่นะมารับอยู่นะ
แตกละครับ
แข็ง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 ไม่
คารีโลครับคารีโลครับ
An enemy has been defeated.
คารีโลกลับบ้านครับคารีเหลือทีเดียวเลยครับ
ผมผมรีแล้วครับผมรีก่อน
มีผมใช้บอก
An ally has been defeated.
ผมไม่ไหวแล้ว
บนโดนนะ โต้มันยังไม่เอาบูนะ
ครับ
หนักต่อละกัน
เจนน่าจะเอามังกรน้อยนะ
ก่อน
ขอบคุณ Remix Slayer ด้วยครับผม
ว้า
สำหรับยี่สิบบาทด้วยขอบคุณนะครับ
ล่างสองนะ มันได้เจ็บมันได้เจ็บ
อ่าเราเลออนลงล่างครับล่างระวังนะอย่าเพิ่งเล่นเยอะนะครับ
โอเคครับ
ผมได้บุ๊เอ้ยผมได้เลสผมได้เลส
สวยครับพี่ครับสวยค่ะ
<laughs> โอ้จี
พี่มาร์คไหวไหมคะ
ตายตายครับได้ได้
อุ้ย
ช่วยด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมหน่อย
มารับ
รอค่ะ
โอเคสวยสวยครับสวยครับ
สวยค่ะ
โยเล่นล่างวะ กักให้อยู่
ขอบคุณครับขอบคุณ เชอรีด้วยนะครับผมอ่าผมไม่
อ้าวผมผมปิดหลังครับผมปิดหลังผมไม่ได้ ผมไม่ได้แคดดี้นะผม ผมโดดไม่ได้อ่ะ
เจ็บ
พี่มาร์ค พี่มาร์คจะโดนดึงไหม
ผมถอยแล้วครับขอบคุณครับ <laughs> ถ้าไม่รับผมแตกแล้วเนี่ย
รอยอันตีมา
เหลือเกินผมอะไอ้กลางนะครับดวงเข้ากลาง
รับกลางหน่อยครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมเดฟกลางให้ครับพี่ชาย
ล่างตันต่อเลยป่ะฮะ
These chains
ลงมานะแต่น่าจะรอดอยู่
cannot keep me down.
ดวงน่าจะไปอะครับน่าจะไปหมดเลย ครับ
Your team has destroyed a tower.
พอเล่นเอาได้ไหมครับ
ตรงเจ็บจัด
อุ๊ยสวยสวยครับสวย
เพื่อนฮัลโหล
Enemy has been
รับไม่ได้
โป้
defeated.
นะไปละ
ครับนิ้วโป้ครับนิ้วโป้ครับเออ
Ultimate.
ครับ ไม่ได้ช่วยผมทำ
No
damage อะไรเลยหรอก
too high.
สี่ตัว
ดูมาร์คฟินแล้วห้าต้องห้า stack แล้วอย่างเงี้ย
ผมหลบนะครับ
มันอันตีไปหมดแล้วนะ
มันเจ็บหมดแล้วนะครับ มันเจ็บหมดแล้ว
เฮ้ยร้อยอันตีร้อยอันตี
เฮ้ยอัตติหมดเลย
ได้ครับได้ครับ ได้ครับพี่ชายเดี๋ยวผมเอาขาป้อมเลย
โอ้ยของจริงครับของจริง
สตอนตัดเอ้ย เรือโลครับเรือโล
Destroyed a tower.
<laughs> เลือดไคโลครับ เลือดตัวเอง
เลือดเขาครับเลือดเขา
Your team has destroyed a tower.
เขาไม่เขาไม่ อายาเตะ ไม่นะนาย
พอเล่นได้ปะ
ต้องไปคุณหมอครับครับเอาเลยครับ
ผมมาอยู่ครับผมมาอยู่
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยครับ
พอเล่นตีใส่ลิโก้นะครับ
เตะไม่ได้เกิดเนาะ
An enemy has been defeated.
เราเวฟล่างเต็มๆแล้วไฮเตะวิวิ
ล่างสองรอเลออนกลาง
ล่างได้ค่ะ
ผมไม่มีอตินะครับ สิบห้าวิ
เราไลออนเว้าค่ะไลออนเว้าค่ะ
โอ้รออน
เอ่อคลองได้นะครับ คลองได้นะ ไปคลองไหม
เดี๋ยวผมไปเลยครับผมวิ่งไปเลยครับ
ได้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 
อ่า ครับ
เฮ้ยรอเลออนติ
เฮ้ยดวงดวง
รอเลออนติแล้วนะ
ดวงโลครับดวงโลครับพี่มาร์ค
ผมไม่มีอตินะผมไม่มีอตินะ
โอเคโอเคครับโอเค
โอเครอเลออนโลนะครับ
อ่าฟอร์เรนฟอร์เรนลำผม อุ้ยเนี่ยจะตายวะเนี่ย ผมจะตายผมตายแล้ว
รับเพื่อนนะ ถอยก่อนนะ
ครับผมตาย
เดี๋ยวผมผมปล่อยล่างนะครับ ผมปล่อยล่าง
ครับผม รอยออนโลจัด
Great dragon has been summoned.
ฟอเรนมีตัดเลือด
ผมไม่ตัดเลือดแล้วครับ
อันนี้
ผมไม่ตัดเลือดแล้ว รอรอเล่นจังหวะพร้อมกันนะได้อยู่ ต้องต้องล่างนะครับ
ต้องไปดูละ
ต้องล่างนะ
พี่มาร์คเอาเอาฟ้าผมได้นะ
ได้ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาแป๊บนึง
เอ้คาเฟ่ตัวเดียวคาเฟ่ตัวเดียว
เดี๋ยวผมเอาดีกว่าเดี๋ยวผมวิ่งล่างเลย
ตาย
เหรอครับพี่
ออกเลย
อ่า มันมานะ ปิดปิดสามสี่เลย
พี่มาร์คด้วงด้วงไปครับ
โอ้
ฮาเตะฮาเตะเตะเตะต้องมาครับเตะเตะเพื่อน
ว่าวแล้วนะ
เพื่อนบอกแล้ว
เฮ้ยเฮีย หัว
ผมไม่ไหวว่ะ
โอ้ยับมาเลยยับมาเลยอ่ะ
แตกแล้วแต่ว่าผมทิ้ง damage ไว้ให้เยอะอยู่ครับ เล่นเลย เล่นเลย เล่นเลย
เตะเพื่อน
An enemy has been
เตะเมื่อไรจะมา
สวยครับสวยสวย
<laughs> โอ
Enemy double kill.
้
สวยสวย
สวย
เฮ้ยสวยเกิน
ครับผม
An enemy has been defeated.
มาช้า
แต่มานะ
An enemy has been defeated.
<laughs> มาช้าแต่มานะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมกลางก็ได้ครับป้อมกลางก็ได้
กลางก่อนก็ได้นะกลางก่อน
ระวังฟอร์เรนนะครับฟอร์เรน
เร็วเกิน
ได้ได้ครับจบได้เนี่ยจบได้เนี่ย
จบไม่ ได้กลางก่อน
Your team has destroyed a tower.
มันน่ะจบเราอะครับ
เอามันจบเราเหรอ
<laughs>
อ๋อนึก เอ่อ
ไปรอเล่นบนกันนะ
พี่มาร์คบอกฝันดีผมหน่อยตอนนี้ผมนอนแล้ว
เฮ้ยกดผิด
ใช่เหรอครับตอนนี้นอนแล้วเหรอแรงยังไม่ขึ้นเลย
ไม่ผมพันแปดแล้วอะ
ใช่เหรอโอ้โหของจริง
หยอกหยอก
<laughs>
หยอกหยอกดิ
กะบนสอง่
หยอกเก ง
ผมที่วนเวียนอยู่พันเจ็ดเนี่ยงงมากเลยงงวนไปวนมา
พี่มาร์คเล่นดีนะรอไลออนนะ
ล้างแล้วนะล้างให้แล้ว
An ally has been defeated.
เออไลออนอันตีแล้วนะลิปลิปโป้เข้าได้ปะวะ
An enemy has been defeated.
ได้อยู่นะครับ
เนี่ยลิปโป้เข้าได้ตาม
ไงอะ
ได้ได้อยู่
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
ตามตามครับตาม
An enemy has
ตามครับตามครับตามครับหมดครับหมดครับมาครับมาครับ
ได้หมดเลยได้หมดเลย
โอ้โห
ผมเอาครับหมดครับพี่มาครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมีผมแล้วจริงเกมเนี้ย
เฮ้ยพี่มาร์คได้ เอ็ม วี พี อยู่เหลา
ไม่ได้บัตเตอร์ไฟได้อยู่แล้ว
พี่มาร์คโหดเกิน เฮ้ยจริงอ๋อ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยพี่มาร์คมันจะเอาผมพี่มาร์คพี่มาร์คครับ
นี่ไงบัตเตอร์ไฟได้อยู่แล้วผมบอกแล้ว
ตัวมันโกงเกินผมไม่ได้เก่งหรอก โกงเฮ้ยพี่มาร์คบินค่ะบินค่ะสวยค่ะ
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณครับ
จบเลยค่ะ
ขอบคุณเกมนี้ด้วยครับ ขอให้อยู่ตี้เดียวกันอีกอะเอาจริงห้าคน
ผมติดตามติดตามยูทูบพี่มาร์คอยู่นะพี่ รออยู่
จัดไปครับจัดไป
สุด
บวกแปด
บวกเท่าไหร่เนี่ยลบสิบสี่บวกเท่าไหร่เนี่ยบวกสิบสาม
ถ้าถ้า ถ้าพี่ ถ้าพี่เปิดประมูลแว่นเมื่อไหร่ผมไปซื้อเมื่อนั้นนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับผม
ประมูลแว่น
ครับผม
<laughs> ครับผมแล้วจะเจอกันเกมหน้าครับเจอกันเกมหน้า
อุ้ย สกอร์ใกล้เคียงกันเลยอะครับ <laughs> สวัสดีครับพี่พี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ